คู่นี้ครับเมื่อวานแพ้มานะครับสยามฟลายเออร์สแพ้ Bangkok Giants ไป 90-70 นะครับส่วนทาง Bangkok Storm เมื่อวานก็แพ้ Bangkok Ballers ไป 75-41 นะครับเรียกว่าแพ้ค่อนข้างจะเยอะกันมาเมื่อวานเพราะฉะนั้นวันนี้ น่าจะมีแรงบันดาลใจเต็มที่ที่จะเข้ามาอัดทีมตรงข้ามและคว้าชัยชนะไปให้ได้ครับ ทั้ง2ทีมนะครับอยู่ทางสาย East นะครับ Bangkok Storm ตอนนี้ชนะ 1 แพ้ 8 อยู่อันดับสุดท้าย Flyers ชนะ 6 แพ้ 3 นะครับ ตอนนี้อันดับเท่ากับ Bangkok Ballers แต่ เสีย Head to Head Advantage นะครับเลยอยู่อันดับที่ 3 ยังไม่ทันได้เริ่มก็โชว์ของโชว์ลวดลายแล้ว
นี่ฮะนักบาสสมัยใหม่ครับ ก็ต้องหาคอนเทนต์ให้ตัวเองนะครับ สร้างจุดเด่นจุด ที่ทำให้ผู้คนสนใจให้กับตัวเองนะครับ
แต่ผมว่าแกพัฒนาน้องก็พัฒนามาดีตั้งแต่เกมแรกๆเลยนะครับเหมือนช่วงแรกๆยังจับหาแนวทางกันอยู่ ว่าจะเล่นในรูปแบบไหนพอเล่นไปเรื่อยๆก็เริ่มรู้แล้วพอรู้มันก็สนุกขึ้นเองแหละครับ
ใช่ครับเพราะว่า อนาคตของชาติพวกนี้ครับโตไปนี่กำลังหลักแน่นอนครับแล้วก็ เริ่มมา เรียบร้อยครับเปิด2คะแนนแรกครับทางสยามไฟเออร์
ไอดีครับพาบอลขึ้นมาที่โอกิโดนประกบเร็วอีกแล้วน้องกกเปิดเกมมาดีมากข้ามไปลูกนี้ speed ไปถึงห่วงไม่มีใครจับอยู่เลยครับ
เห็นช่องนะครับว่าสามารถที่จะเข้าไปทำคะแนนเองได้ครับก็ไม่ต้องส่งให้ใครครับไปเองเลยครับ
สวนกลับมาโอกิมาอีกรอบเข้าซ้ายข้างถนัดไม่เหลือครับตัวทำแต้มหลักของสกอร์เรอร์เริ่มทำงานตั้งแต่ต้นเกมครับ บุกต่อครับ Bangkok Storm ไอดีหาช่องทางเปิดบอลมาพยายามจะจ่ายลูกนี้โดนตัด PG เลนโล่งๆเข้าไปวาง2แต้มแรกของ PG มาครับ
ครับเป็น PG ครับที่เก็บ rebound พาบอลขึ้นมาเองครับ แล้วจะแหวกเข้าไปเองหรือเปล่า 1-2 ขึ้นลูกนี้เรียบร้อยครับยิงเช็ดแป้นลงไป จุดเด่นของเจ้าตัวเลยนะครับ PG ในการพาบอลจากแดนหลังขึ้นมาทำคะแนนในแดนหน้าครับกบพาบอลขึ้นมาครับ รอเพื่อนเข้าประจำตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งมีเพิ่มกลับมาที่กก แล้วเป็น PG ครับ เซนเตอร์ที่ไม่ใช่เซนเตอร์ครับนั่นแหละครับ3คะแนน
เอาละครับ steal ได้สวนกลับมาเร็วพริกแกงรออยู่พริกแกง2แต้มแรกของพริกแกงก็มา
มาแล้วครับน้องพริกแกงครับ
พุ่งทะยานออกไปอีกแล้วน้องไทส์หมุนมาหนึ่งทีแต่ไม่ตายครับตันที่ กลับมาที่เฟรมครับ เฟรมข้ามเข้ามาเข้าทางซ้ายลูกนี้ลงไปครับเฟรม the scorer ได้มา2แต้มแรก จิตวิญญาณ scorer ครับมาที่ปื้มขอระยะกลางเรียบร้อยครับ มานิ่งๆแต่ชัวร์มากครับคนนี้
และเทียร่าขึ้นลูกนี้ไม่ลงแย่ง rebound กัน ยังเป็นบอลของทางบางกอกสตอร์มครับแล้วขึ้นลูกนี้แรงเกินไปยังเก็บ rebound ได้ สะบัดออกมา อ้าวโดนอย่างได้ครับ อ้าวน้องฮันครับ
จังหวะหน้าสิวหน้าขวาครับน้องฮันกดมาได้3แต้มให้กับทีมครับ3แต้มลูกแรกของวันนี้ครับ ตอบ rebound มาได้ครับ ต้องรีบดันขึ้นมาก่อนจะตั้งเกมป้องกันทัน ฮันมาที่วินดีเซลกลับมาที่คุณข้ามเข้ามายังไม่หลุดฮัน3แต้มอีกสักลูกมาแล้วแบงแบง2ลูกเรียบร้อย
เอาละครับใช้วิธี3แต้มครับทางลัดครับ
ดึงกลับมาที่เข้าป้านข้ามไปวางลูกนี้ชิงแป้นไม่ลง วินดีเซลเอาโดนล้วงจากข้างหลังไป เฟรมข้ามมาเป็นฟาวล์ลง and one ครับ
ฝืนยิงลงไปจนได้นะครับน้องเฟรม
น้องฮันตลอดทั้งซีซั่นมายังยิง3แต้มไม่ลงวันนี้เปิดไปแล้ว2ลูกแต่ตอนนี้เพิ่ม rebound มาอีกลูกแล้วได้มาอีก2คะแนนครับกลายเป็น play นี้เสีย4คะแนนไปเลยครับแบงคอกสตอร์ม จังหวะสะดุดไปหน่อย ไทส์ครับเจอการประกอบโอ้โหคล่องจริง กลับมาที่เฟรมเข้ามือซ้ายวางสูงไปหน่อยห่างไปหน่อยแต่ปื้มเข้ามาซ้ำอีกแล้วครับ Second chance point ของปื้มมาตลอด เรียกว่าเป็น The Professor ของ YBL เลยทีเดียวครับฟอร์มการเลี้ยงบอลตอนนี้ฮันจ่ายยาวมาสวยให้วินดีเซลลูกนี้ต้องเก็บครับวินนี่ได้มา2คะแนนครับ
ครับเมื่อมีโอกาสก็ต้องทำให้ได้ครับวินดี้
หลองกกหลอกกระชากหลุดเข้ามาวางซ้ายลูกนี้ไม่ลง PG rebound ได้ครับดึงกลับไปเข้ามาระยะกลาง2คะแนนครับ PG โอกิขึ้นใหม่แล้วพยายามมองหาช่องอยู่ครับ จะพักบอลหรือจะยังไงครับโอกิลังเลมาพักบอลที่บีมก่อน บีมกลับมาที่พี่โอกิมาทางด้านซ้ายนี่ก็ไม่เหลือข้ามมาถึงห่วงวางหนีและลงไปเรียบร้อยโอ้
โอ้ข้ามสายขึ้นขวาครับฮุกลูกนี้สวยงามมากครับ
นี่เป็นท่าไม้ตายของแกทีเดียวนะครับข้ามมาด้านซ้ายแล้วใช้ตัวบังเพื่อวางฮุกขวาแบบตัวบิดๆงี้ มีเปอร์เซ็นต์พอสมควรครับ
เอาละครับจ่ายมา PG ขึ้นยิงระยะกลางไม่ลงยังเก็บ rebound ได้สะบัดออกไปทางขวายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
น้องเหนือหลานย่าครับมาตอนนัดครับคุณย่าจันเพนเพิ่งเข้ามาคอมเมนต์เมื่อกี้ส่งกำลังใจไปถึงได้2แต้มเรียบร้อยครับ
กพาบอลขึ้นมาครับพาบอลเร็วขึ้นมา แล้วสะบัดออกมายิงลูกนี้ลงไหมไม่ลง PG เก็บ rebound ซ้ำลงไป
ถือว่าอเล็กซ์กับน้องเหนือนี่มั่นใจที่จะยิงมากขึ้นเพราะชุดนี้มี PG คอยรอซ้ำอยู่ข้างในอยู่แล้วนะครับ บีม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 ระยะกลางชิงแป้นไม่ลง PG มาอีกแล้ว3ประสานเสื้อฟ้าวิ่งไปข้างหน้าแล้วแต่ PG บอกไปเองดีกว่าลงมาอีก2คะแนนครับ
คะแนนตอนนี้นี่เริ่มทิ้งห่างออกไปแล้วครับ31-12 คะแนน ขอดลูกนี้สวยครับอ้าวแล้วไหลเข้าไปถึงห่วง floater เช็ดแป้นลูกนี้ไม่ลง PG เก็บ rebound ได้ พาบอลขึ้นมา หลบมา1คน2คน3คนแหวกเข้าไปเลยครับโอ้โห
โอ้ตอนนี้หยุดไม่อยู่จริงๆครับ กลับมาอีกรอบที่โอกิ จะเข้าไปวัดอีกทีหรือเปล่าส่งไม่นานา2คะแนนชิ่งไม่ลง ยังคงบุกต่อครับสตอม กลับมาที่คุณระยะกลางได้มา2คะแนนครับ
เอาละครับก็ได้คะแนนตีตื้นขึ้นมาบ้างครับตามมาเป็น 14-33 คะแนนครับแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นทางสยามไฟเออร์ที่กำลังบุกขึ้นมาครับกกสะบัดออกมา PG ขอยิง3คะแนนบ้าง ทำอะไรก็ดีไปหมดครับ PG วันนี้ กดไปอีก3คะแนนนำเป็น 36-14 โอ้ลูกนี้บล็อกอีกครับแล้ว เปลี่ยนตัวนะครับหมดเวลาในช่วงแรกนะครับ
ไอดีมาอีกแล้วครับโดนลุมพริกแกงขโมยไปจากมือ เฟรม กลับมานี้มีเพิ่มพริกแกงตอนนี้มันกาจ่ายไปแล้วเคล่า3คะแนนไม่ลง มีเพิ่มเก็บไม่ได้ยิง3แต้มไกลมากเรียบร้อยครับมีเพิ่ม
โอ้โหเหมือนเค้นพลังทั้งชีวิตมายิงลูกนี้เลยนะครับน้องเพิ่มครับ
เทียร่าโดนแย่งไปกลับมาที่เข้ามือเคล่า วนกันอยู่ข้างนอกครับมีเพิ่มมาอีกแล้วจะยิงอีกหรือเปล่าติดใจ3แต้มลูกนี้ไม่ลง เคล่าราชินี rebound ได้มาครับ บุกต่อเนื่องครับฟลายเออร์ เฟรม floater ดิมๆครับ2คะแนน
เอาจนได้นะครับ สยามฟลายเออร์ใช้โอกาสในการบุก 2-3 ครั้งครับและในที่สุดก็จบสกอร์ได้ครับ
แต้มสูงครับเกมนี้สำหรับทางฟลายเออร์แต่ลูกนี้ลงกลับมาป้องกันช้าครับ
นาบินะครับที่ทำคะแนนไปเมื่อสักครู่นี้ เคล่าขึ้นยิงลูกนี้ไม่ลงตามซ้ำลงไปครับ
น้องฮันครับ rebound ได้จะพาบอลขึ้นมาเองหาช่องจ่ายบอลแต่ดึงช้าก่อนครับ ฮัน3คะแนนอีกลูกหรือเปล่าเรียบร้อยครับฮันวันนี้เป็น sharpshooter ครับลูกที่3ของวันนี้แล้ว
ยังคงเป็นผู้ทำคะแนนสูงสุดของทีมอยู่นะครับน้องฮันครับ มีเพิ่มครับมาที่เฟรมยิง3คะแนนโอ้โห ทำอะไรก็ดีไปหมดครับสยามฟลายเออร์ตอนนี้
น้องๆทั้งสองทีมเลยหันขึ้นมาอีกแล้วลูกนี้จะข้ามเข้าไปจ่ายไม่ทันวาลูกนี้โอ้โหจ่ายสวยครับ connection กันดีครับ
เอาละครับต้องมีลูกแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทางบางกอกสตอมครับมีผู้เล่นสูงใหญ่ที่ได้เปรียบอยู่นะครับอย่างน้องธันวา
นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับเฟรมโอ้โหต่อเนื่องครับ
เอาละครับจะเอาอะไรมาฉุดน้องเฟรมดีครับ hot hand อีกแล้วครับเกมละคนละคนครับ
เอาแล้ว steal กลับมาได้ด้วยเข้าไปวางอีก2คะแนนเรียบร้อยครับ
8 แต้มรวดครับสำหรับน้องเฟรม
ฟลายเออร์สร้างช่องว่างไว้ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรกับช่องว่าง30คะแนนครับแล้วเปิดมา quarter ที่3ก็ เพิ่มต่อเนื่องไปอีก2คะแนนครับน้องข้าวปั้น เลิฟเลิฟแรงเหลือเยอะสุดนะครับมาทีหลังเพื่อน จะกลับมาสร้างจังหวะให้กับ สตอมได้หรือเปล่า คุณครับลองยิง3คะแนนเรียบร้อยครับ
โอ้3คะแนนไกลมากครับลูกนี้ครับน้องคุณ
พีจีหลอกข้ามเข้ามาวางไม่ลงครับเข้าไป rebound เอง อัดเข้าไปจนได้แต้มครับ
เนี่ยครับแล้วไปแล้วครับ โอ้แรงเกินไปหน่อย
<laughs> แรงเหลือเยอะไปหน่อยครับแล้วเลิฟ
เลิฟเลิฟ ยังเลาะเข้าไปได้ขึ้นลูกนี้ได้ฟาวครับ
วันนี้ PG ทำแต้มไปแล้ว20คะแนนนะครับ rebound ก็น่าจะ ใกล้เข้าสู่15 rebound แล้วนะครับ
ลูกที่2ไม่ลงครับแล้วเปิดบอลเร็วมาน้องไทยหมุนขึ้นยิงเรียบร้อยครับโอ้สเต็ปสวยงามจริงๆครับสอดขาลูกนี้
Footwork นี่รู้เลยว่า basic แน่นมากครับซ้อมมาดีแต่ตอนนี้แบงคอกสตอมหลุดขึ้นมานานา2คะแนนลูกนี้เรียบร้อยครับนานา2 แต้ม
เอาละครับ กองเชียร์นี่ดีใจยังกับคว้าแชมป์ครับน้องนานายิงได้ครับ คุณเจอเคียร่าไปได้ไหมพลิก จ่ายมาให้กับเลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟโดนเขี่ยบอลหลุดไปแต่ยังเข้ามือคุณครับยิง3คะแนน เอ๊ะมีอะไรอยู่ตรงมุมนี้หรือเปล่าครับทำไมคุณยืนตรงนี้ยิงลงตลอดเลยครับโอ้โห
ไทยดึงมาหลอกซ้ายหลอกขวาข้ามหนึ่งห่วงวางโอ้โหลูกนี้เน้นๆทุกจังหวะครับ
โอ้ เหลือกินเหลือใช้จริงๆครับลูกนี้ครับแสดงถึง skill ส่วนตัวที่สุดยอดครับเอาละครับมาดูที่คุณ ขึ้นลูกนี้อ้าวลงเหมือนกันครับ วินดี้ แล้ว stop ยิงเอาดื้อๆเลยลูกนี้ไม่ลง
คุณติดใจการยิงระยะไกลครับตอนนี้แต่ต้องมาป้องกันพีจีอีกแล้วลูกนี้หยุดไม่อยู่แต่ก็ มาช่วยตอนป้องกันซ้ำลูกไม่ได้ครับ
เลิฟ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 โดน steal ไปจากมือเลยครับโดยไทยแล้วไทยข้ามมาวาง2คะแนนลูกนี้ไม่ลงตามซ้ำอีกทีหนึ่งครับโอ้โห จังหวะที่2ของข้าวปั้นครับได้มาอีก2คะแนน
โชว์จิตวิญญาณการต่อสู้ได้ดีครับ กลับมาบุกกันต่อธันวาโพสอยู่ข้างในเข้าไปอัดวางลูกนี้มายังไม่ได้ rebound ซ้ำไปอีกทีได้ครับ
เอาละครับเริ่มใช้ความสูงใหญ่ของธันวาครับ
ลงมาพร้อมกับโอกิจะระเบิดพลังเข้าหาห่วงเลยหรือเปล่า ได้ contact ได้ฟาวครับได้ยิงลูกโทษ เป็นคู่ฝาแฝดที่น่าสนใจดีนะครับโอกิกับโอกาโอกิจะไปสายข้ามเข้าหาห่วงสายดุดันหน่อยโอกานี่ก็เป็นสายยิงแม่นเหลือเกิน โอกิจ่ายเข้ามาเกือบโดนตัดครับอ้าวโดนตัดจนได้ มาที่พริกแกงลุยมาวาง layup ลูกนี้ได้มาอีก2คะแนนครับ
เข้ามือของทางบางกอกสตอมครับแล้วจ่ายเร็วไปข้างหน้าขึ้นลูกนี้ไม่ลงยังเก็บ rebound ซ้ำ ยังไม่ได้ครับซ้ำอีกทีหนึ่งลงไป โดยน้องฮันนะครับ ไม่ใช่ครับเป็นโอกินะครับ
มาดูการลำเลียงบอลของฟลายเออร์ตอนนี้ก็พลิกกลับมาแทบจะเล่นเป็น5นอกคล้ายๆกันครับกกข้ามเข้ามาจ่ายมาให้เฟรมได้ดีครับ โอ้โหลงไปครับเฟรมยังคงทำแต้มไปเรื่อยๆครับ
จังหวะเข้ามือซ้ายพอดีด้วยนะครับจำยิงลูกนี้ ลงไปครับขึ้นนำเป็น 67-37 ระยะห่าง 30 คะแนนแล้วโอกิครับแม่ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นครับเห็นจังหวะว่างก็ขอข้ามเข้าไปวางสักหน่อยครับ พี่แกงครับพี่แกงพาบอลขึ้นมาจ่ายให้เฟรมเฟรมขึ้นซ้าย ถนัดซ้ายเหมือนกันครับทั้งโอกิทั้งเฟรมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้สิงห์อีสายวัดกันไปครับ
โอเคครับพาบอลขึ้นมา พยายามยัดให้ธันวาธันวาหาเพื่อนโอ้สะบัดมาหลุดลูกนี้ขึ้นได้ฟาวล์
แบงคอกสตอร์มก็บุกได้ไหลลื่นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่ยังอาจจะขาด star scorer อีกสักคนหนึ่งมาช่วยประคองกับโอกิในการข้ามถึงห่วงหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่พัฒนากันต่อไปครับ น้องๆก็ได้รู้สิ่งไหนที่ต้องปรับปรุงพัฒนาแก้ไขกันจากเกมแบบนี้นะครับ
เป็นบอลของทางบางกอกสตอร์มครับพาบอลขึ้นมาแล้วล้มลงไปยังได้ครับจ่ายออกมา ข้ามมาเอ้าโล่งๆครับขึ้นยิงเรียบร้อยครับ
เชียราได้แต้มไปก็เฮกันไปทีครับ เรื่องป้องกันนี่วางใจพี่ปื้มได้จริงๆ เคล่ามาที่เกมบุกบ้างพี่ปื้มข้ามเข้าไป เป็นฟาวล์ครับ
ลูกที่2ลงไปครับยิงเช็ดแป้นเลยครับเอาชัวร์ดีกว่าครับ
ทำช่องมาดีครับลูกนี้เอ้าจ่ายสวยครับแต่ไม่ลงครับคุณ
โอ้ทุกอย่างดีหมดนะครับยกเว้นจบสกอร์ครับแล้วนี่ครับไม่รอใครทั้ง ขึ้นลูกนี้ได้ฟาวครับ ลูกโทษลูกแรกลงไปครับ
ลงไป2ลูกครับ72แต้มไปแล้วครับตอนนี้สำหรับทางฟลายเออร์ กรรมการยังไม่เป่าครับ สวนกันมาอีกรอบเทียร่าอยู่ข้างหน้าโล่งๆเข้าไปวาง2คะแนนครับเทียร่า
เอาจนได้นะครับ น้องเทียร่าได้มาอีก2คะแนนครับเป็น 45-72 ไถพาบอลขึ้นมาไม่รอครับยิง3คะแนนสวนเข้าไปเลยครับ
เลนว่างแต่คุณไม่เอาครับสวนกลับมาที่เข้าปั้น เข้าปั้นเข้ามือซ้ายวางลูกนี้ไม่ลงปลื้ม rebound ยังไม่ลงอีกซ้ำลูกที่2โดนฟาวล์ครับ ก็ เรียกได้ว่าเป็นการโชว์ความมั่นใจว่าตัวคุณก็ต้องทำให้ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าบางจังหวะนี่จะจ่ายให้เพื่อนมันก็
โค้ช มั่นใจนักกีฬาอยู่แล้วครับ ครับ
จะทำให้เสียโอกาสในการทำคะแนนนะครับแล้วนี่กลายเป็นว่าเสียไป2แต้มแล้วจ่ายเข้ามา
แต่ต้องเอาให้ชัวร์ครับจ่ายมาลูกนี้ได้ครับหันมาที่คุณ ทะลุมาได้คุณจ่ายมาที่เทียร่า2คะแนนมาอีกแล้วครับ
กำลังมาครับเทียร่าครับ พอเห็นน้องเทียร่ายิงแบบนี้ก็เริ่มเข้าใจน้องคุณครับว่าทำไมจ้องจะจ่ายให้เทียร่านะครับในบางจังหวะ แล้วไทยครับเอาอีกแล้วครับเหมือนเดิมเป๊ะๆครับ
มาที่ PG ข้ามหลุดเข้ามาเจอการป้องกันของธันวาไม่สนใจครับได้มาอีก2คะแนน PG 24 แต้มแล้วนะครับวันนี้ และเหลืออีก1 rebound ก็จะทำถึง 20 เช่นเดียวกันแต่ลูกนี้ steal ไปก่อน fast break ขึ้นมาให้ปลื้มโดน steal มาเอ้ายังหลุดมือเข้ามือพี่ปื้ม ปื้มวางซ้ายลงไปครับซ้ายขวาได้หมดครับ PG นะครับ20 rebound เข้าไปแล้วนะครับกับอีก24 แต้ม
Double double แล้วเรียบร้อยนะครับ
อัดเข้ามาเจอธันวาอีกรอบโอ้โห floater หนีมือป้องกันได้ดีครับแบงคอกสตอร์มจะเปิดเป็นเกมแรกของอาทิตย์หน้านะครับเจอกับสยามเรเว่นศึกหนักแน่นอนครับ เฟรมเข้ามาอีกแล้วมาอีก2คะแนนครับ88ไปแล้วนะครับ ข้ามมาอีกทีปลื้มมาอีก2ไหมยังไม่ได้ครับ เฟรมเอาเองครับ2คะแนน
ครับยังคง press เต็มสนามนะครับจะเอาแต้มให้ถึง100ให้ได้ครับดูท่าแล้ว
กลิ้งบอลขึ้นมาครับปลื้มมาที่ PG ข้ามมาวาง เรียบร้อยครับ92คะแนนตอนนี้น่าจะเยอะที่สุดใน YBL ซีซั่นนี้นะครับ จะเอาไว้ถึง100เลยหรือเปล่าครับ PG rebound ได้อีกรอบ จ่ายมาให้เขาปั้นวางซ้ายลูกนี้ได้มาอีก2ครับ PG เป็นอีก1 assist
เลิฟเลิฟพาบอลขึ้นมา stop ยิง3คะแนนลูกนี้ไม่ตรง แล้วเป็นพี่แกงครับที่ไปคว้า rebound ออกมาได้ครับ
แล้วโดนฟาวครับเลิฟจังหวะจะละคว้าบอล
บางกอกสตอร์มครบแล้วนะครับ ลูกโทษ2ลูกครับน้องพี่แกง
สบายสบายครับไม่โดนห่วง ลูกที่สองก็นิ่มๆ
น้องพี่แกงนี่เป็นหลานของเจ้าผิงนะครับ จุฑามาศจันทการนะครับอดีตมือปืนทีมชาติไทยครับ
มาที่ PG ครับ ข้ามเข้ามาอีกทีโดนป้องกันได้ครับสวนกลับมาเลิฟเลิฟ เลิฟเลิฟลุยไปวางเอาได้มา2คะแนนครับเลิฟเลิฟลุย coast to coast ไป จะยังไงครับเหลือ1นาที11วิ
จะเอา100ให้ได้ครับดูเขี่ยบอลครับโอ้โห ไถเลาะเส้น baseline ขึ้นไปยิงลูกนี้เอาแล้วครับคะแนนที่98มาแล้วครับ
ใช้เวลาให้คุ้มครับบอลเข้ามาที่ PG ตั้งใจเอาให้ได้ครับแล้วเรียบร้อยครับ
เอาแล้วครับ
กองเชียร์ได้เฮ100แต้มครั้งแรกใน YBL และจะหยุดหรือเปล่าครับไม่หยุดครับยังคงพยายามจะ steal มาให้ได้ต่อ โอกิข้ามเข้ามาลูกนี้2คะแนนครับได้กลับมาหน่อยของซองสตอม แบงคอกสตอมก็ยังบุกอยู่เลิฟเลิฟ เอาอีก2แต้มไม่ได้ครับเข้าปั้นลงมาป้องกันได้ดี เลิฟเลิฟเข้าไปได้ฟาวครับ
ลูกโทษลูกแรกลงไปครับเลิฟเลิฟ
อย่าลืมนะครับใครชมอยู่เดี๋ยวหลังเกมเราจะมีสัมภาษณ์พิเศษกับ Player of the Game นะครับคุณชอบใครเชียร์ใครคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ จะเป็นพริกแกงจะเป็น PG จะเป็นพี่ปื้มหรือใครก็ได้ครับลองคอมเมนต์กันเข้ามา13 วินาทีสุดท้าย ไฟเออร์จะยังเพิ่มแต้มไปอีกหน่อยได้หรือเปล่าครับ เข้าปั้นเข้ามาโดนป้องกันได้และหมดเวลาลงไปเรียบร้อยครับ Flyer สร้างประวัติศาสตร์ทีมแรกที่ทำได้ถึง100คะแนนนะครับเอาชนะไป100-52ครับในเกมนี้ แสดงศักยภาพการบุกได้ดีครับ จบ week นี้ด้วยชัยชนะไปได้หลังจากแพ้แบงคอกไจแอนท์มาเมื่อวานนะครับ ฟลายเออร์ก็จะขึ้นแท่นมาน่าจะขึ้นเป็นอันดับ 2 นะครับ ด้วยสถิติชนะ 7 แพ้ 3 แซงแบงคอกบอลเลอร์สที่ชนะ 6 แพ้ 4 ไปนะครับแบงคอกสตอร์มก็ยังคงรั้งอันดับท้ายอยู่ชนะ 1 แพ้ 9 ครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ Bangkok Storm น่าจะเกือบหมดโอกาสที่จะเข้าเพลย์ออฟแล้วนะเพราะชนะเกมที่เหลือมาคิดว่าน่าจะไล่มาไม่ทันสยามฟลายเออร์ส ที่อยู่อันดับ 2 ได้นะครับ ก็ต้องมาเช็ครอดูผลการประกาศจากทางช่องทาง YBL ต่างๆ ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ YouTube นะครับ ติดตามได้เลยที่ YBL Thailand นะครับ